สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องของบ้านไร่ไอดินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ผมกำลังใส่ปุ๋ยต้นมะพร้าวอยู่นะครับ ผมก็ บังเอิญมากเลยนะครับ ที่มาเจอกับ ศัตรู พืช ตัวร้ายของต้นมะพร้าวนะครับ ก็คือด้วงนะครับกำลังเจาะยอดมะพร้าวนะครับ เจาะจากโคนต้นนะครับ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูครับ นี่นะครับกำลังใส่ปุ๋ยอยู่นะครับ ผมก็มาเจอ สดๆเลยนะครับ เป็นด้วงนะครับ ล้วงเข้าไปนะครับ มันเป็นรูนะครับ เป็น ตอนนี้ผมรู้สึกว่า มันลื่นๆแข็งๆนะครับน่าจะเป็น ตัวด้วงนะครับ คงไม่ต้องไว้ชีวิตกันนะ
อย่าตกใจนะครับผมสีฟ้าๆปุ๋ยนะครับผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ
นี่นะครับเป็น ศัตรูพืชตัวร้ายนะครับ สำหรับต้นมะพร้าวเรานะครับ ก็ ให้เพื่อนๆระวังกันไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆผมก็ เจออีกตัวหนึ่งนะครับ กับอีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้โห ปวดหัวเลยครับเนี่ย คิดหนักเลยครับผม ไม่คิดว่า จะมา เจอโดยบังเอิญขนาดนี้นะครับ ยังไงผมก็ต้องฆ่าทิ้งนะครับ ศัตรูตัวร้ายนะครับสำหรับต้นมะพร้าวนี่นะครับ สงสัยผึ้งกำลังเดินออกมาเลยครับเนี่ย เจาะไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้ากำลังปลูกต้นมะพร้าวอยู่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นช่วงที่ด้วงนะครับ เป็นฤดูของด้วงออก หากินแน่เลยครับ อันตรายมากครับ เดี๋ยวผมคงต้องทำการ เดินตรวจทีละต้นนะครับ อันตรายมากครับ เพื่อนๆนะครับ มีตัวยาไหนนะครับ ที่จะฆ่าด้วงได้นะครับ รบกวนแนะนำ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ